อ้าว คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในจอได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย จากภาพนิ่งขาวดำหลายๆภาพถูกเอามาผ่านกระบวนการจนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือที่เราเรียกกันว่าหนังหรือว่าภาพยนตร์เนี่ย นำออกมาฉายสู่สายตาของสาธารณชนตั้งแต่ปีค.ศ. 1889 แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ออกมาดูได้ทีละหลายๆคนนะคะต้องดูได้ทีละคนค่ะเขาก็เลยเรียกเจ้าเครื่องนี้ว่าเครื่องถ้ำมองค่ะฝีมือของคุณเอดิสันแล้วก็คุณดิกสันเขาล่ะค่ะ ต่อมาก็มีพี่น้อง LUMIERE ชาวฝรั่งเศสค่ะพัฒนาไอ้เจ้าเครื่องถ้ำมองเนี่ยให้สามารถฉายขึ้นจอใหญ่ๆได้จะได้ดูได้ทีละหลายๆคนค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องฉายภาพยนตร์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าซินิมาโตกราฟค่ะซึ่งถือว่าเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ค.ศ. 1895 ค่ะ แต่ว่าก็เกิดความโกลาหลขึ้นยกใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นรถไฟวิ่งผ่านมาวู เขาก็เลยนึกว่ารถไฟจะมาชนค่ะวิ่งหนีกันใหญ่เลยสงสัยว่าชาวบ้านสมัยนั้นเนี่ยยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเราเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะบันทึกภาพของท่านเสด็จประพาสยุโรปโดยช่างภาพชาวฝรั่งเศสของบริษัท LUMIERE ค่ะ ภาพยนตร์ถูกนำเข้ามาฉายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยชาวต่างชาติที่มีชื่อว่า S.G. Marchowski ค่ะในวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2440 โดยมีการเรียกเก็บเงินจากคนที่เข้าชมค่ะณโรงละครหม่อมเจ้าอลังการคนไทยก็เลยเรียกภาพยนตร์ว่าหนังฝรั่ง ต่อมาก็มีนักฉายภาพยนตร์เร่ชาวญี่ปุ่นค่ะเข้ามาฉายภาพยนตร์ในเมืองไทยบ่อยๆเข้าจนมีการสร้างเป็นโรงหนังถาวรขึ้นเลยนะคะที่บริเวณหลังวัดตึกถนนเจริญกรุงค่ะ นานๆเข้าคนไทยก็เลิกเรียกว่าหนังฝรั่งไปเรียกว่าหนังญี่ปุ่นแทนค่ะเพราะว่าเจ้าของโรงหนังเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นก็เลยทำให้มีแต่หนังญี่ปุ่นเข้ามาฉายเต็มเลยละค่ะ ส่วนภาพยนตร์เรื่องแรกที่ถ่ายทำในประเทศไทยใช้นักแสดงเป็นคนไทยก็คือเรื่องนางสาวสุวรรณค่ะโดยจัดทำโดยบริษัทภาพยนตร์ Universal ในปีพ.ศ. 2466 ค่ะแต่หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายได้เพียงแค่ 3 วันต้นฉบับก็สูญหายค่ะเลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อยู่เลย เศร้า ซึ่งต่อมาบริษัทกรุงเทพภาพยนตร์ก็ได้จัดทำเรื่องโชคสองชั้นขึ้นมาค่ะซึ่งถือเป็นหนังเรื่องแรกเลยนะคะที่คนไทยเนี่ยทำเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเขียนบทต่างๆนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับจากชาวไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทุกวันนี้ค่ะก็มีภาพยนตร์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแนวรักแนวรบตลกฆ่าฟันไซไฟวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรก็มีแง่คิดดีๆแฝงเอาไว้ให้เราทั้งนั้นค่ะแต่ว่าอย่าดูหนังมากจนเอาตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในหนังนะคะเดี๋ยวจะแย่เอาค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปปิ่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูหนังต่อแล้ว